สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวณัฏฐนันท์ ช่วยพยัคฆ์ รหัสนักศึกษา 1041 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขานวัตกรรมสังคมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอเรื่องการพัฒนาและการเสริมสร้างภาวะการเป็นผู้นำค่ะ การพัฒนาภาวะความเป็นผู้นำของบุคคล สามารถดำเนินการได้หลายแนวทาง เพราะในความเป็นจริงแล้วบุคคลแต่ละคนสามารถพัฒนาตนเองไปสู่ความเป็นผู้นำในระดับต่างๆ ได้ หลักการเบื้องต้นของการเรียนรู้และการฝึกทักษะการเป็นผู้นำใน 8 สาระคือ การพัฒนาบุคลิกภาพ การพัฒนาทักษะมนุษยสัมพันธ์ การพัฒนาทักษะการจูงใจ การพัฒนาทักษะการติดต่อสื่อสาร การพัฒนาทักษะการทำงานเป็นทีม การพัฒนาทักษะการพูด การพัฒนาทักษะการจัดการประชุม และการพัฒนาจริยธรรมค่ะ การพัฒนาบุคลิกภาพเป็นพื้นฐานการพัฒนาความเป็นผู้นำ เพราะบุคลิกภาพเป็นภาพรวมของความเป็นตัวตนของบุคคลที่มีคุณลักษณะสำคัญอื่น ๆ อยู่ด้วย คือลักษณะทางกาย คุณลักษณะทางจิตใจ อุปนิสัย อารมณ์ กำลังใจ การสมาคม และความรู้ความสามารถ บุคคลที่มีบุคลิกภาพที่ดี จะมีความน่าเชื่อถือและไว้วางใจได้ การพัฒนาทักษะมนุษยสัมพันธ์ ความสำเร็จของบุคคลทุกคนทั้งที่เป็นผู้นำและไม่เป็นผู้นำ ส่วนหนึ่งเกี่ยวเนื่องกับการมีพื้นฐานด้านมนุษยสัมพันธ์ บุคคลที่ต้องมีการติดต่อสื่อสารกับบุคคลอื่น ๆ มากเท่าใด ก็มีความจำเป็นต้องรู้หลักมนุษยสัมพันธ์มากขึ้นเท่านั้น มนุษยสัมพันธ์เป็นพื้นฐานของการพูดคุยเจรจา การจูงใจ การครองใจคนที่อยู่ร่วมด้วย การพัฒนาทักษะการจูงใจ การทำงานรวมกันกับกลุ่มคนจำนวนมาก มีความจำเป็นต้องใช้วิธีการจูงใจบุคคลอื่นให้คล้อยตาม เพื่อเพิ่มความร่วมมือ เพิ่มการปฏิบัติตาม และเพิ่มการสนับสนุน การพัฒนาทักษะการติดต่อสื่อสาร บทบาทสำคัญของบุคคลที่เป็นผู้นำ คือการสื่อสาร ติดต่อชี้แจง ทำความเข้าใจ และพูดคุยกับบุคคลอื่นอยู่ตลอดเวลา ทักษะการติดต่อสื่อสารจึงมีความจำเป็นสำหรับผู้นำเป็นอย่างยิ่ง การสื่อสารที่ดีจะก่อให้เกิดคุณค่าในการช่วยลดความตึงเครียดในการทำงาน ช่วยลดความขัดแย้ง ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการ การพัฒนาทักษะการทำงานเป็นทีม การทำงานเป็นทีมจะก่อให้เกิดความรัก ความกลมเกลียว ความผูกพันระหว่างสมาชิก ช่วยระดมความสามารถของบุคคลให้มาร่วมกันทำงานด้วยกัน ช่วยเพิ่มบรรยากาศแห่งความเป็นมิตรภาพ และความอาทรต่อกัน การพัฒนาทักษะการพูดมีความสำคัญยิ่งต่อทุกๆ คน เพราะต่างก็ต้องใช้การพูดเป็นสื่อกลางสำหรับการทำกิจกรรมตลอดชีวิต การมีทักษะการพูดที่ดีจะเป็นการสร้างเสน่ห์และตรึงใจ เสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล เสริมสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกัน และสะท้อนบุคลิกภาพของผู้พูดอย่างชัดเจน การพัฒนาทักษะการจัดการประชุม งานของหน่วยงานทุกประเภทต้องอาศัยการประชุม ปรึกษาหารือในรูปแบบต่างๆ อยู่ตลอดเวลา ดังนั้น บุคคลที่เป็นผู้นำจึงต้องรู้หลักการจัดการประชุม หรือเป็นประธานการประชุม หรือเป็นสมาชิกผู้ร่วมประชุมที่ดีได้ การพัฒนาจริยธรรม การพัฒนาจริยธรรม คำว่าจริยธรรมแปลว่าแบบอย่างความประพฤติในการที่ดีงาม หรือถูกต้อง จริยธรรมที่ดีจะช่วยเสริมสร้างความน่าเชื่อถือให้แก่ผู้นำ ความเชื่อถือและความศรัทธาเป็นที่มาของความร่วมมือ บุคคลที่เป็นผู้นำทุกคนจะต้องมีผู้ที่มีจริยธรรมที่ดี สามารถเป็นแบบอย่างในทางที่ดีแก่บุคคลอื่นได้ ดิฉันขอจบการนำเสนอเรื่องการพัฒนาและการเสริมสร้างภาวะการเป็นผู้นำแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ